สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับ มาแล้วจ้าคลิปคอนเสิร์ตมาเสิร์ฟเพื่อนๆกันแล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปนั้น แอดรู้สึกว่าแอดขาดตกบกพร่องอะไรไปเล็กน้อยจากคลิป sound check ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเราจะมาเก็บตกสักสั้นๆนะจ๊ะ แล้วก็ไปคอนเสิร์ตยิงยาวไปเลยเหมือนเดิมนะจ๊ะ เพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยแอดไม่ได้ให้เพื่อนๆเห็นกับตานะ แอดก็เลยต้องเอามาให้เห็นไปพร้อมๆกันเพื่อวีจ้าดูปฏิกิริยาของน้องลิซ่าที่แอดเนี่ยกำลัง plan ตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วว่า เห็นยาดมยาหม่องไม่ได้นะจ๊ะ เลือดคนไทยมันสูบฉีดไงจ๊ะเลือดสาวไทยอะเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็รีบหยิบมือถือนะมาถ่ายรูปอีกหนึ่งกลุ่มโอ้โห แฟนคลับคนนี้ฟิน 2 3 ต่อ 3 4 5 ชั้นเลยนะจ๊ะเนี่ย พอเห็นวิดีโอครบๆในแอดอิจฉาแล้วอิจฉาอีกอะไรแบบนี้อะไปดู moment ต่อมาอันนี้ก็น่ารักบ้างนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นสาวน้อยคนหนึ่งที่ขี่คอคุณพ่อตัวใหญ่พี่บึ้มมากๆเลยนะแล้วก็แบบหนูเห็นเห็นหนูไหมคะน้องลิซ่าบอกเห็นค่ะเห็นค่ะแต่ยังไม่เห็นป้ายว่าเขียนว่าอะไรแต่น้องลิซ่าดูประทับใจแล้วก็แบบ so adorable มากๆเลยอะไรอย่างนี้นะจ๊ะอ่ะโอเค ตัดข้ามไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าน่ารักกันพอแล้ว เรามาดู stadium อลังการ Air Giant Stadium กันดีกว่านะครับ เพราะว่า stadium เนี่ยเต็มไปด้วยสีชมพูดำแล้วต้องบอกว่าโอ้โห ถ่ายจากมุมด้านล่างเนี่ย สวยงามอลังการงานสร้าง แล้วก็มีแสงสีบองต่างๆ มีผู้คนนั่งกันเรียงรายเรียบร้อยกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะเอาไปฟังบรรยากาศกันสักเล็กน้อยเลยจ้า นี่ก็แค่น้ำจิ้ม เรามาดูน้องลิซ่ากันดีกว่าจ้า โอ้ยไม่ยอดขมองอิ่มของแอดไม่ยอดดวงใจของแอดเอ้ยไม่ใช่ของทุกคนอ่ะเดี๋ยวทุกคนมาว่าว่าของแอดคนเดียวไม่ได้แอดไปต่อแถวที่ดาวพลูโตก่อนอะไรแบบนี้นะจ๊ะเพราะว่าวันนี้น้องลิซ่ามาแบบแสกข้างจ้ะโอ้โหแล้วปัดไปนี่แบบถือปืนอีกนิดนึงเป็นนักฆ่าสาวสุดเซ็กซี่กันได้นะจ๊ะถ้าถือปืนมายิงที่หัวใจแล้วยิงเลยอะไรแบบนี้โอ้โหแล้วชุดหุ่นอะไรต่างๆนี่แบบเป๊ะปังอลังการมากๆท่าเดินก็นางพญาแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะอ่ะและแน่นอนว่าต้องให้น้องลิซ่าของเรานั้นมาทักทายทุกคนกันด้วยนะเพราะว่าการประกวดครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องเริ่มด้วยการทักทายด้วยคำว่า What's up อะไร What's up อะไรอ่ะไปฟังกันเองเลยจ้า เป็นไง What's up Vegas ไงล่ะจ๊ะเออเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะ Hello I'm Lisa แบบใสๆไม่มีแล้วจ้ะลิซ่าบอกว่าฉันโตเป็นนางพญาแล้วตอนนี้ต้อง What's up What's up Vegas เท่านั้น Energy ตัวมงตัวแม่ก็มาหนึ่งกรบนะจ๊ะ แล้วก็ต่อกันที่อันนี้เลยน้องลิซ่ามาถามว่า how you like that คุณชอบกันไหม ไม่ชอบได้ยังไงถ้าสวยขนาดนี้อาไปฟังน้องลิซ่าพูดกันหน่อยจ้า
Inside, right, right back.
มาพร้อมกับท่าทางแบบว่าจับปืนแล้วหนึ่งนะ ถือปืนแล้วยิงอย่างที่แอดบอกเห็นปะพอถือปืนยิงปุ๊บเนี่ยชุดนี้คือแบบนักฆ่าสาวสุดเซ็กซี่มาพร้อมกับชุดดำแล้วก็คาดด้วยงูหลามปักเลื่อมนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ขอแซวชุดหนึ่งกลุ่มเป็นชุดที่แซ่บมากจริงๆเหมือนโซ่มากกว่านะเพื่อนๆนะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปเรามาอุ่นเครื่องให้น้องลิซ่าร้อง
너라는 세상을 부셔버리고 너와 내게는 부셔버릴 거야.
แล้วก็ให้น้องลิซ่าแรป แล้วก็มาต่อด้วยเก้าอี้หรรษาสุดแซ่บสุดเซ็กซี่ดีดนิ้วไป เต้นไปยั่วไปบดบดยั่วยั่วบดบดยั่วยั่วบดบดอ๋อหัวใจฉันจะตกไปอยู่ที่ตาตุ่มกันอีก100รอบกันแล้วนะจ๊ะเอาไปดูกันเองเลยจ้า และแน่นอนว่าอันนี้ก็ขาดไม่ได้ ถ้าเดินกลับเวทีแบบนางพญา แต่ก็อาจจะมีอะไรเล็กน้อยที่มันหลุดออกมา เพราะว่าด้วยความเต็มที่ของน้องลิซ่านั้น ไปดูซิว่ามีอะไรหลุดจ้า
그만 내 너와 내 boy 이젠 checkmate 게임은 내가 win. 너를 take care 안아줘도 세게 답을 바로 체크하기 전에 내가.
แต่ถึงจะหลุดยังไงน้องลิซ่าก็ใช้ไหวพริบปฏิภาณของน้องลิซ่านั้นที่มีอยู่เต็มร้อยแล้วก็มีความ professional ในการที่แบบว่าแสดงคอนเสิร์ตมาทั่วโลกแล้วทำให้น้องลิซ่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการเอามือลูดขึ้นไปปุ๊บสายมันก็แปะอยู่ที่ด้านขวาเห็นปะแล้วก็น้องลิซ่าก็เอามือแบบว่าทำเป็นท่าเต้นแทนโดยการปิดไปปิดมาทำให้ดูเนียนไปหมดเลยว่าเฮ้ยนี่กำลังเต้นอยู่นะจ๊ะเป็นคนที่มีไหวพริบมากๆพอรู้ว่ากล้องกำลังจับน้องอยู่น้องบอกว่าฉันไม่ตายกล้องแน่นอนจ้ายังไง inner attitude ของฉันก็ทะลุกล้องแน่นอนแล้วก็หัวโพสต์เขาก็บอกว่าถึงจะ low quality แต่ว่าอะไรแต่ก็เป็นเพราะว่าน้องลิซ่านั่นแหละทำให้คุณภาพ inner นั้นกระจอนกระจายไปทั่วทั้งงานนั่นเองจ้าแต่ดูเหมือนว่าปัญหานี้นั้นจะไม่ได้ตกอยู่ที่น้องลิซ่าคนเดียวแล้วจ้าเพราะว่ามีเพื่อนแล้วน้องเจนนี่อีกคนนึงเลยน่าจะเป็นจังหวะที่น้องลิซ่าเนี่ยเดินกลับมาแล้วเห็นปะน่าจะเดินกลับมาแล้วแล้วน้องเจนนี่ของเรานั้นก็หลุดเหมือนกันไม่รู้หลุดเองหรือว่าหลุดแบบปล่อยเห็นแขนอ่อนของฉันไหมน้องลิซ่าอ่ะล้อเล่นไม่ใช่น่าจะเป็นจังหวะที่แบบเกิดอุบัติเหตุจริงๆกับน้องเจนนี่นะครับที่แบบว่าสายตรงด้านขวาเนี่ยมันมีการหลุดหรือมันมีความหลวมเกินไปนั่นเองนะเกิดจากการที่แบบว่าสไตลิสต์อาจจะรอบนี้ไม่ได้วัดมาดีหรือเปล่าแต่จริงๆเป็นชุดที่เคยใส่กันมาแล้วนะจ๊ะ รู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยเกิดจากการขนส่งระหว่างทางนู่นนี่นั่นอากาศที่เปลี่ยนแปลงทำให้ชุดยืดหรือว่าชุดหดอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนๆนะทำให้ทั้งน้องลิซ่าและน้องเจนนี่ของเรานั้น เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยแต่ด้วยความเป็น professional นะครับสายหลุดยังไงฉันก็ไม่หยุดเต้นจ้าอะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราตัดมาที่นี่กันดีกว่ามันนี่ของเรากลับมาแล้วในชุดนางพญาหงส์ขาวของแอดพระเจ้าน่ารักมากๆชุดนี้โอ้โหเห็นแสงสะท้อนไหมที่เลื่อมเงินนั้นเพื่อนๆแสบตากันเลยทีเดียวจ้าไปดูกันทั้ง Everyone Silent แล้วก็ Break Dance ของน้องลิซ่าที่แอดเอามาฝากแบบ HD กันเลยนะจ๊ะ
Everyone silence. Listen to my money. Dollar, dollar. My money rules. Money and shoes. See my shoes, walking on you. My money rules. My money rules. Money and shoes. Watch on my boss, yes, dollars are dropping on you, you, you.
ต้องบอกว่าแรงดีไม่มีตกมันนี่คือแซ่บฟาดทุกรอบจริงๆเพื่อนๆ กวาดหัวใจตกแฟนใหม่ๆนะมาให้น้องลิซ่าของเราได้เยอะแยะมากมายก่ายกองกันแน่นอนชาว Las Vegas รอบนี้จะต้องอึ้งกิมกี่นะจ๊ะแล้วก็โอ้โหร้องตามกรีดการ์ดอะไรกันเต็มที่นะจ๊ะแต่ตัดภาพมาอีกชุดหนึ่งเฮ้ยนี่มันชุดลายดอกของประเทศไทยหรือเปล่าและน้องลิซ่าคือสีเหลืองเป็นสีที่น้องชอบด้วยน่ารักมากๆเพื่อนๆ แอนนี่อยากจะกรี๊ดชุดนี้ไม่เคยเห็นแล้วแบบมันเลยไม่รู้สึกถึงความแบบ contrast ไหมทรงผมเซ็กซี่อ่ะแต่ชุดหวานนะจ๊ะอะไรแบบนี้อ่ะไปดูกันหน่อยเนาะ
I don't want a boy, I need a man. Clap, clap, bada bing, bada boom. 눈을 꽉 감고 날 바라보지 애써.
แต่เพลงไม่ได้หวานตามนะ เพราะว่ามันเป็นเพลงบูมบายาที่เรารู้สึกว่ามันต้องแซบอยู่แล้วไงเพื่อนๆไง Attitude Inner ก็มาเต็มนั่นเองนะครับอ่ะและใส่ชุดเหลืองทั้งทีก็ต้องมีโมเมนต์ที่แบบร้องเพลงกันมาหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าอย่าลืมว่าสาวๆก็ร้องสดนะจ๊ะ ถือไมโครโฟนกัน เราก็ต้องให้ฟังเสียงกันหน่อยว่าน้องลิซ่าของเรานั้นร้องกันดียังไงและสาวๆกันด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็จะมีจังหวะพี่เจนนี่ของเรานั้นเอามือมาวางตรงไหล่ของน้องลิซ่าพอดีเป๊ะเป็นจังหวะที่ไม่รู้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือว่าเซอร์ไพรส์กันแน่นะจ๊ะเป็นจังหวะที่จบเพลงทอลลี่นั่นเองนะครับอ่ะก็ไปดูยาวๆกันเลยจ้าน่ารักมากเลยเนาะ ท่าทางเจ้าของคลิปคนหลังเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าเจนลิซ่าหรือเปล่าเป็นเรอ ship แล้วหนึ่งกรบนะจ๊ะมีคนมาบอกก่อนหน้านี้ว่าเออเขาเป็นเพื่อนกันยังไป ship กันอีก ship ได้นะจ๊ะเรื่องนี้มันไม่ผิดนะจ๊ะเขาเป็นเพื่อนกันไงเราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเขาเป็นเพื่อนกันเราก็เลยสามารถ ship แบบขำๆได้เราไม่ได้จริงจังขนาดนั้นนะจ๊ะบางทีเราก็ผ่อนคลายกับชีวิตตัวเองบ้างในมุมที่แบบมีมุมล้อเล่นบ้างอะไรบ้างไม่ต้องจริงจังไปทุกเรื่องนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะเครียดนะจ๊ะเออแล้วก็ขอพูดเสริมอีกนิดนึงพอเรามาดูคลิปวิดีโอวันนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเกิดความผิดพลาดอะไรหรืออะไรสาวๆก็ยัง The show must go on แสดงต่อกันได้น้องลิซ่าจะเป็นยังไงก็ตามน้องลิซ่าก็สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ ตอนนี้ลูกสาวของเราเติบโตมาถึงจุดที่เป็น professional มากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นทุกๆวันเลยจริงๆนะไม่ว่าหลังจากนี้จะมีสัญญาหรือไม่มีสัญญาแอดเชื่อว่าถ้าสาวๆไม่ได้ต่อสัญญาแล้ว แต่ละคนเนี่ยก็มีสายงานของตัวเอง หรือมีสิ่งที่ตัวเองถนัดในวงการบันเทิงต่อไปได้ยาวๆอย่างแน่นอน เพราะว่าความเป็น professional แล้วก็เป็นคนที่มีนิสัยน่ารักเอาตัวรอดได้แน่นอนนะแอดมั่นใจนะแล้วสาวๆก็ยังคงสัมพันธภาพความรักกันไปอีกยาวไกลแน่นอนนะจ๊ะเออว่าแล้วเราก็มาดูคู่นี้กันบ้างดีกว่าไม่เห็นคู่นี้เนี่ยเขาอยู่ในกล้องในเฟรมของเวทีในส่วนของคอนเสิร์ตมานานแล้วนะจ๊ะปกติจะเห็นลิซ่ากับเจนนี่ลิซ่ากับโรเซ่อะไรก็ว่าไปแต่พี่ซูของเราเนี่ยองค์แม่มองอยู่ไกลๆอยู่เสมอเลยนะแต่รอบนี้นะจ๊ะโอ้โหโนลิซ่าจ้าควงเอวพี่ซูแล้วหนึ่งกลุ่มจ้าเออลิซูกลับมาแล้วเอาไปดูกันหน่อยจ้าแล้วต้องบอกว่าแฟนคลับในกล้องคนนี้เนี่ยแอดว่าน่าจะคนเดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่านะจ๊ะที่แบบว่าเจนลิซ่าอันนี้ก็บอกว่าร้องเพลงตามแล้วหนึ่งกลุ่มอะเก่งมากปรบมือ
Let go. She don't let go.
อ่ะก็ forever young กันไปนะจ๊ะ แน่นอนว่าสาวๆ ทั้ง 4 คนเนี่ยรักกัน forever young แบบว่ารักกันตั้งแต่วัยรุ่นยันแก่ไปเลยนั่นเองรวมถึงพวกเราด้วยที่รักสาวๆ กันอย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปช่วงสันทนาการสุดน่ารักกันนั้นแอดขอมาคั่นด้วยผู้จัดการของน้องลิซ่ากันก่อนนะจ๊ะต้องเรียกว่าอะไรดีล่ะพี่เมเนผู้ชายดีกว่าเนาะเขาชื่อว่าพี่จองเบนะแอดจำได้แล้ว <laughs> มีพี่อลิสกับพี่จองเบใช่ไหมพี่จองเบเนี่ยเขาก็อยู่หลังเวทีของเขาตามปกตินั่นแหละจ้าแต่เหมือนเป็นช่วงที่สาวๆเนี่ยไม่มั่นใจว่ายังไม่ขึ้นเวทีหรือเป็นช่วงที่น้องลิซ่าเนี่ยกำลังจะขึ้น Money อะไรอย่างเงี้ยแอดก็ไม่มั่นใจเพราะว่าเป็นวิดีโอที่ปล่อยมาทีหลังนะจ๊ะ แล้วก็เป็นการเต้นแบบว่า Money Challenge ของพี่ผู้จัดการจองเบของเราเต้นไปเขินไปยิ้มไปแล้วก็จะต่อยตากล้องแล้วหนึ่งกรบนะจ๊ะน่ารักน่าหยอกน่าหยิกกันมากๆเลยเพื่อนๆน้องเป็นยังไงเมเนก็เป็นอย่างนั้นจ้าขี้เล่นขี้ซนเหมือนกันอ่ะไปดูกันหน่อยเนาะ เออ เป็นไงล่ะ คนที่อยู่กับน้องลิซ่ามานานเราก็ต้องดูมุมนี้เขาบ้างนะ ถึงเขาจะมีมุมดุ มุมหน้าบึ้งตึง เพื่อกันไม่ให้คนเนี่ยเข้ามาทำอันตรายน้องสาวของพวกเราได้นะจ๊ะ แต่ว่าเขาก็มีมุมที่น่ารักแบบนี้ มีมุมอ่อนโยน มีมุมโอปป้าอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ อ่ะทีนี้ก็มาสู่ช่วงสันทนาการกันดีกว่านะเพราะว่าน่ารักมากๆเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่น้องลิซ่าของเรานั้นถ่ายเซลฟี่ให้เราอิจฉาริษยากันอีกแล้วหนึ่งกลุ่มและแอดเนี่ยแอบสังเกตเห็นแบนเนอร์ภาษาไทยด้วยนะเขียนว่าตามมาให้กำลังใจค่ะจากโคเชล่าจนถึง Vegas ก็เลยทีเดียวไม่รู้น้องลิซ่าของเราเห็นหรือเปล่าเพราะคนตรงนั้นยืนกันเยอะมากๆระหว่างนั้นน้องลิซ่าก็ถ่ายเซลฟี่แล้วก็ขอบคุณนะคะบ๊ายบายแล้วก็วิ่งไปนะจ๊ะก็น่าจะเห็นแหละแต่แบบไม่สามารถปฏิสัมพันธ์ได้ทั้งหมดเนาะอ่ะก็ไปดูกันหน่อยละกันนะครับ ส่วนวิดีโอตัวต่อไปนั้นเพื่อนๆต้องทำใจกันสักเล็กน้อยนะจ๊ะเพราะว่าลูกสาวของเรานั้นดีดไม่ไหวแล้วทีเดียวแอดบอกแล้วว่าคอนเสิร์ตจบแต่น้องลิซ่าไม่เคยจบแม้แต่รอบเดียวจริงๆจ้าเหมือนว่าโดปกระทิงแดงมาประมาณ2ขวดได้นะจ๊ะวิดีโอตัวนี้เนี่ยไปดูกันเลยสั้นๆแค่4วิแต่ได้ใจความจัด
My God.
เป็นยังไงล่ะลูกสาวของเรากางเกงก็สีน้ำเงินแล้วหนึ่งเสื้อสีขาวถ้าเกิดมีสีแดงๆหน่อยเนี่ยกระทิงแดงแล้วนะจ๊ะ <laughs> คือพี่ๆอยู่ข้างหลังบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเหนื่อยแล้วเธอพอก่อนดูเพื่อนด้วยดูไลน์กลุ่มหน่อยอะไรประมาณนี้ปกติลง IG ก็ไม่ค่อยดูไลน์กลุ่มอยู่ด้วยนะเนี่ย <laughs> ขอแซวลูกสาวเรานิดนึงนะเพราะลูกสาวเรานี่แบบขี้เล่นขี้ซนจริงๆปะล่ะซนมากน่าตีมากๆเลยนะยกขาต่ำๆนิดนึงลูกโอ้ยกระโปรงจะเปิดไหมนะ <laughs> อ่ะแล้วก็มาปิดด้วยโมเมนต์สุดท้ายความซนยังไม่หมดแค่นี้จ้า <laughs> ขนาดถ่ายรูปฉันต้องถ่ายท่านี้ให้ได้จนพี่แดนเซอร์เนี่ยจะต้องแบบเธอจะถ่ายท่านี้ใช่ไหมฉันจับขาเธอไว้ให้ก็ได้อ่ะแล้วเธอจะถ่ายท่านี้ฉันอาสาเป็นผู้ช่วยเธอให้ก็ได้แล้วโอ้โหเอ็นดูมากเอ็นดูพี่แดนเซอร์ น้องลิซ่าของเราแบบหนูขอถ่ายท่านี้นะคะพี่ขาแล้วก็ถ่ายเสร็จก็ก้มไปหัวเราะแบบว่าเกรงใจเล็กน้อยถึงปานกลางนี่เกรงใจแล้วหนึ่งนะจ๊ะไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องลิซ่าคงจะมีการแจกยาดมหงไทยกันอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆนะเอาไปดมให้หายเหนื่อยนะเพราะว่าเป็นไอเทมที่น้องลิซ่านั้นพกติดตัวทุกครั้งอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้นั่นเองนะจ๊ะก็คอนเสิร์ตที่ Las Vegas สำหรับวันนี้เนี่ยก็โอ้โหจบไปด้วยความแสบซนน้องลิซ่านั้นฟาดเวที Las Vegas เดือดมากๆเลยนะจ๊ะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็มารอติดตามกันได้นะจ๊ะถ้าเกิดมีนะแอดก็ไม่รู้จำผิดจำถูกยังไงเห็นเขาประกาศว่ามีแค่วันที่18แต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีพรุ่งนี้ด้วยก็ได้เหมือนคราวที่แล้วไงมี2วันนะจ๊ะเรามาตามเกาะขอบสนามเกาะขอบเวทีกันไว้แน่นๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
3, 2, 1. Thank you.